ออกมาแล้วโหรู้สึกเหมือนอยู่ใน
สวยไหม
สวยเหมือนอยู่ในป่าเลยเฮียกูมีไอเดียดีๆจาก
ป่า
Minecraft เว้ยจากประสบการณ์ Minecraft เราต้องตัดไม้ก่อนมาช่วยกันตัดไม้
มาสร้างบ้านข้างบน
มาช่วยกันตัดไม้ก่อน
เห็นด้วยต่อยต่อยต่อย
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยตัดตี้มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกี่โมงเนี่ยมีนาฬิกาไงวะแป๊บนึงกดปุ่มไงบ้างวะมันไม่มีหินจริงวะไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวนะ อ้าวของกูยังมีบอกอยู่อะ
เออขวาล่างกูมีบอกปุ่มอยู่เหมือนกันเอากด F กด F ดูได้นี่ไง
อ๋อ
เออ แล้วก็ กดอ๋อแล้วก็เลื่อนสกอร์เมาส์โอเคตอนนี้เก้าโมงแล้วก็มีเข็มทิศ
ต่อ โอ้ยเฮียโคตรเท่เลยว่ะ
ของกันไหมอัตตี้มายัง
ยังเลยเอ้ยกูเจอเอ้ยทุกคนกูเจอหินเนี่ยจากองค์ความรู้จาก Minecraft กูตัดไม้ก่อน
โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย
<laughs> กูตัดไม้ไม่ได้อะ ทำไมวะไม่เหมือน Minecraft เลย เฮ้ยเดี๋ยวกูสามารถกด G
กด กดเอ็นในการเปิดหนังสือ
อุ้ย
เอ้าปลาเป็นไหนวะ
เราเคยได้ยินมาว่าถ้าเราอ่าหลงป่าเราต้องเดินตามหาแม่น้ำเลย
อ๋อทุกคนระวังงูระวังงูจงอาง
อ๋อตามหาแม่ใช่ไหม เออเอา
ไหนงู
ระวังงูนะ
บอกเลยโอเคนั่นนะ
มีงูเหรอ
ระวังดูพื้นดีๆด้วย
หมอบ
อ๋อโอเคโอเคแล้วดูเอ่อเ
มีงูด้วยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวสักดูดูทุกคนทุกคน
ช็คโอ้เจอศพ นอน
โว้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 นอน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 เอ้ยเก็บเลยโปรตีน
ดูดูดูมีหนอนดูดู มีหนอนมาแรง
เก็บเหรอ
เก็บเลยอุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตาไหนอะไร
เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย
เฮ้ยนี่มัน
อุ้ยมันกินอะไรอยู่ด้วยอุ้ย
อ๋อ ตัวนี้เมย์เหี้ยมึงไม่เคย
เฮ้ยโอ้ตอนนั้นต่อยเลยไอ้สัตว์เปรี้ยวนะไอ้สัตว์
โอ้ย นิ่มมึงนิ่มมึงนิ่มมึงนิ่ม
ใช้มีดเว้ยต้องใช้มีดแล่เลยเว้ยลูกพี่ก็ทำมีดกระดูกด้วย
มีด
เอ้ยอิงตรงนี้ไม่ถาวันเก็บได้นะ
ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวไป กูเอา คราฟกับ
อ๋อเป็น
เอ้ย
คราฟ
เชือก
ทุกคนตัวนี้แม่งกระดูกสมบูรณ์สัตว์เลยแม่งมี
เฮ้ย เพื่อนกูคราฟอะไรอ่ะ
มันมี
อะไรอ่ะ
กูคราฟนี่หินโอ้กูคราฟมีดมาหินกับหินเป็นมีด
โอ้เขาเรียนรู้หิน
โอ้หินโอ้ลิงเรียนรู้ลิง
หิน
เรียนรู้ เด็ดไหม
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนทุกคนนี่อยู่นี่นะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอันนี้คือ
ฮะ
ไอ้
ตัวอย่างตัวอย่างกูเจองูแล้วนะฮะนี่โอ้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 นั่นไงเขานั่นไงเขาโอ้แม่สาวน้อย
ไอ้ครับ ต้องให้ โอ้ โอ้โอ้แม่สาวน้อยแป๊บนึงทุกคนออกไปครับ
สตาร์เลยครับมองผมซิ
โอ้โอ้ปลาหัวคมคมเอา
หัวปลีฟันหัวปลีนะ
เอา โอ้กูเก็บไอ้ต้นกล้วยเยอะป่าเอเชียปะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยอู้อู้เบลดบวกหนึ่งกูตัด เรียนรู้การตัดต้นกล้วยโอ้ลิงได้เหยื่อกล้วย
โอ้ ได้ใบได้ใบตอง
ไอเสียงเสียงอะไร